โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft Naruto part ที่ 22 นะครับ ซึ่ง part นี้ก็ตามที่สัญญากันเอาไว้นะครับ ว่าเราจะมาทำการสู้กับเพนสู้กับเพนกันนะครับ เพน6วิถีนะครับผม ซึ่งครับ part นี้ครับผม อัดต่อ เอ๊ะไม่เชิงอัดต่อสิ part นี้ผมอัดไล่เลี่ยกับ part ที่แล้วเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ไปทำการไปเล่นนอกรอบมานิดหน่อยเท่านั้นครับก็คือตามที่ผมบอกไว้ครับว่าผมจะเล่นนอกรอบนะครับผมก็เล่นนอกรอบมาเล็กน้อยเองนะก็คือไป เก็บ Nether Star มานะครับได้มา 3 ชิ้นนะครับก็คือได้แค่นี้แหละนะครับไปฆ่า Wither มานะครับคือหัวผมเหลือแค่ 11 ชิ้นนะครับก็ได้มาแค่ 3 ชิ้น นะครับผมน่าจะพออยู่หรอกมั้งครับแล้วก็เพชรครับได้มาประมาณ 2 ชุดกับอีก 17 ชิ้นครับซึ่งก็เหมือนเดิมครับใช้เอ็กซเรย์นะครับในการช่วยหามานะครับตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าให้ไปหาเองนี่แบบสดๆคงจะหาไม่เจอหรอกครับชาตินี้นะครับโอเคครับก็ถือว่าขอไปแล้วครับว่าจะใช้เอ็กซเรย์ในการช่วยหานะครับโอเคครับแล้วก็จะทำการนี่ครับเอาไอ้ดาบสุซานโนโอเป็น sharp ครับได้ sharpness 4แล้วก็ได้ Unbreaking 3มานะครับผมโอเคครับก็ถือว่าประมาณนี้แหละครับที่ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับส่วนที่คนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับมาเรามาทำคาถาเชิญกันดีกว่าครับเพราะว่าผมสัญญาเอาไว้ว่าผมจะมาทำนะครับใน part นี้ซึ่งถ้าเพชรไม่พอ ก็ชิบหายนะครับต้องใช้9โอเค9ชิ้นเฮ้ย10 10โอ้ยงงโอ้เอาไปว่าเดี๋ยวเอากระดาษมาก่อนงง คำนวณแล้วมันงงนะฮะพวกนี้ไอ้เพชรโอเคยังมีเพชร เสริมมาอีกครับเพชรผมยังไม่หมดสักทีเดียวครับปึ๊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 บนะครับ โอเค ตรงนี้อ่ะจำได้ครับซะจับได้แม่แล้วนะครับเพชรวางด้านล่างแล้วก็เพชรวางด้านบนเชิบต้องทำมา2ชิ้นนะครับโอเค เดี๋ยวนะโอเคถูกแล้วนะครับปึ๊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 บ นะครับผมเปิดดูซิแล้วก็เอามาอ้อมไว้นะครับเอาเพชรอ้อมไว้ปึ๊บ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 แล้วก็ได้ไอ้นี่มาแล้วก็ครับต่อไปก็คือทำบล็อกเพชรครับ8บล็อก8บล็อกเฮ้ยพอโอ้โห ขุดมาขนาดนี้ไม่พอก็บ้าเลยครับ <laughs> พออย่างเห็นได้ชัดครับเพชรที่ผมว่าผมขุดเพชรมาเกินว่ะขุดเพชรมาเยอะเกินไปครับไม่เป็นไรหรอกนะครับผมโอเคครับแล้วก็อันนี้มาวางครอบไปครับเรียบร้อยคาถาอัญเชิญครับมาแล้วครับจังหวะนี้เพชรที่เหลือเอาไปทำอะไรดีไม่รู้ว่ะเอามาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเพชรที่เหลือโอเค แล้วก็ของเหลือๆก็เก็บไว้ครับมา part นี้เราจะสู้กับเพนครับ ขอแบบเต็ม max เต็มลูกสูบเลยครับ ขอเตรียมลูกสูบนะครับ part นี้โอเคผมจะใส่หมดขั้น2นะครับผมใน part นี้ปั๊บลูกสูบลูกสูบนะครับโอเคแล้วก็ทุกคาถาที่หามาในทุกๆ part มา part นี้ต้องจัดการเพนอย่างง่ายดายโอเค ทุกคนเก็บไปบับ บับบับเอาผิด buff อีก buff buff โอ้โห part นี้แบบ buff โคตรเยอะเพนก็เพนเหอะบอกเลยนะครับ part นี้เตรียมสู้กับเพนโดยเฉพาะครับ ซึ่งนี่ครับเราจะไปใช้คาถาเชิญเดี๋ยวนะขอนอนก่อนละกันสู้ตอนมืดมันไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเดี๋ยวแบบมีพวกสเกลมายิงเสริมอะไรงี้นะครับโอเค ซึ่งครับผมจะไปสู้บนภูเขานะครับตรงนู้นโอเคขอทุบเตียงเอ้ยโอเคขอทุบเตียงนะครับเพราะว่า จุด save เรามันจะได้ไปเกิดอยู่ตรงนู้นเลยนะครับเพราะว่าผมกะจะสู้ตรงนู้นอยู่แล้วนะครับมาเพนบอกเลยว่านายเตรียมเสร็จเรา part นี้บอกเลยนะครับบอกเลย <laughs> บอกเลยผมจะสู้ประมาณตรงนี้ก็ดูดีครับเพนโอเคนะครับผมจะรอ แป๊บนึงนะตรงไหนดีแวะทำไมรู้สึกแถวนี้ frame drop โอเคไม่เป็นไรนะครับมาเพนเพนเพนนะครับโอเค3โอ้กระตุกครั้ง lag ทำไมแถวนี้ lag จังวะเนี่ยเปลี่ยนที่ดีไหมนั่นไปสู้ตรงนู้นก็ได้ครับแถวนี้รู้สึก lag ๆนะครับ เอ้ยผมว่าเราไปสู้ที่กว้างดีกว่าวะไอเขตแพ้ที่เราเจอตรงนู้นนะครับ สู้บนป่าแบบมันอาจจะหายากอ่ะมันอาจจะหาเพนยากหน่อยครับเราไปสู้ตรงที่เราโอ้โหนี่มันคาถาไม้ <laughs> ใช้ไว้เยอะนะครับคาถาไม้ใช้ไว้เยอะนะครับ โอเคผมสวัสดี creeper ไม่เจอกันนาน part นี้เราจะมาสู้กับ บอสของเกมนี้เพื่อน <laughs> ซึ่งก็คือเพนนะครับผมจะมาสู้ไอ้ตรงโล่งๆนะครับแถวๆนี้แหละจำได้อยู่นะครับไม่ใช่เอ็กติมฮิลนะ <laughs> ไม่ใช่บนภูเขานะไม่เอานะไม่เอาไม่เอาแต่สู้ที่โล่งๆครับชอบที่โล่งๆนะครับผมนั่นมันซอมบี้ซอมบี้โอเคทำไมซอมบี้จังเลยนะครับทำไมที่โล่งๆมันหายากจังวะเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าค่าเวลาโอ้โห bandit อย่างเยอะไม่เอาไม่สู้แล้วเอ้ยตรงนี้ผมมาอย่างวะ มาแล้วมั้งนะครับตรงนี้โอเคทำไม <laughs> รู้สึกเกมกระตุกกระตุกนะครับไม่กระตุกก็บ้าแล้วนะครับโอเคลงมาแป๊บไปหาที่โล่งๆครับ buff เลยก็กัน buff เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วอ่ะนี่ไงเจอละที่โล่งๆครับโอเคเดี๋ยว โอ้โหกระตุกมากเลย <laughs> นะครับผมโอเคลองมาโหลด map ก่อนแล้วกันครับสงสัยมันโหลด map แต่กระตุกนะครับอ่ะปึ๊บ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 นั่นมันไข่วะนั่นเออว่ะเราไปทักทายเขาเนี่ยก็ดีครับ อะไรวะเนี่ยโจรสลัดเฮ้ยพระนี่มัน อะไรวะเนี่ยช่างเถอะข้ามไปครับ <laughs> เร็วเนาะดูมันเร็วครับประมาณนี้นะครับโล่งๆครับโล่งๆกระตุกครั้งแรกมันกระตุกมากเลยครับผมขอไปรีตัวเกมสักพักได้ไหม นะครับโอเคมานี่ครับไอ้ตรงนู้นโอเคตรงนี้ก็ดูดีนะมาตรงนี้ครับกินไม่ใช่กินดิต้อง ว่ะ ไอ้บ้าเดี๋ยวเนื้อมาโอเคผมขอ <laughs> เดี๋ยวมาแล้วกันครับกลับไปเอาเนื้อก่อนแล้วกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> กลับมาแล้วนะครับก็ไปเอาอาหารมาแล้วนะครับแล้วก็ได้ buff อะไรไปเอ้ยแป๊บนึง buff ผิดนะ buff อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้ก็เกิดจากการกดผิดนะครับแล้วก็เรียกมันมานะครับผมโอเคมาเราจะมาสู้กับเพนกันครับเพน นะครับผมสู้กับเพนกันนะครับซึ่งเดี๋ยวขอใช้ก่อนนะคาถาแป๊บนึงนะ อันนี้มันเป็นคาถาอัญเชิญนะผมซึ่งผมก็ลองไปหาข้อมูลดูแล้วครับมันจะอัญเชิญโฮคาเงะรุ่นที่2มานะครับฟังไม่ผิดครับมันจะอัญเชิญโฮคาเงะรุ่นที่2มานะครับมานี่ครับผมเป็นโฮคาเงะรุ่นที่2ครับคือโทบิรามัสนั่นเองนะครับเอ้ยแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าคาถาอัญเชิญมันจะโหลดไหมครับปะวะลองดูก่อนโอเคเฮ้ยมันโหลดจริงด้วยครับแสดงว่ามันน่าจะใช้ได้เรื่อยๆครับผมคาถาอัญเชิญนะครับแล้วก็ นี่ครับผมเพนครับซึ่ง ผมจะรอให้มันแยกตัวออกมา6ตัวก่อนนะครับแล้วค่อยทำการสู้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะตายเร็วเกินนะครับผมจะรอมันแยก6ตัวก่อนละกันนะครับผมโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมผมไม่เสกมา6ตัวเลยวะนะครับเสกมา6ตัวเลยก็ดูดีเหมือนกันนะครับผมปึ๊บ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 เก็บบท1นะครับโอเคผมจะ เสกเพนมา6วิถีเลยนะครับเพื่อความไม่เอาดีกว่าวะ <laughs> ผมว่าผมลองมันแยกตัวน่าจะง่ายกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวกันสู้ไม่ไหวนะครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนสู้ buff ให้หมดทุกอย่างให้พร้อมนะครับ โอเคตอนนี้เรามีคาถาอัญเชิญคาถาในวงแหวนดิแล้วก็คาถาดินคาถาไม้คาถาลมนะครับครบเกลี้ยงนะครับผมโอเคแล้วก็มีโหมดเก้าหางขั้น2นะครับโอเคเพนนะครับอะไรครับผมนี่ครับจะสังเกตว่าเป็นเลข7,000นะครับก็คือร่างนี้เนี่ยมันจะสามารถ summon เพนร่างอื่นๆมาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรอมัน summon ไปครับเมื่อไหร่มันจะ summon วะเนี่ยครับคือถ้าเราตีไปเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตายครับเดี๋ยวมันจะตายเร็วเกินนะครับผมจะรอมัน summon เพนทั้ง6วิถีมาก่อนแล้วกันครับเมื่อไหร่มันจะ summon มาเพื่อนเฮ้ยนายโห summon สิเรารออยู่เนี่ยแม่ทำไมนายถึงไม่ยอม summon ล่ะ <laughs> หรือนี่มันตีอยู่นะครับไม่รู้ว่ะ เอาไงดีครับคือใจเย็นๆไอ้บ้าเอ้ยนะครับโอ้โห โอเครุ่นที่2เราโคตรเซียนเลยครับวิ่งสุดโกงนะครับให้ผมว่า เราน่าจะเอาเพนมาทั้ง6วิถีเอ้ยโอ้โอ้กำลังพูดกำลังบน มาครบ6วิถีไม่ไงครับเพน6วิถีครับตอนที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะแบบมันจะ summon มาทั้ง6วิถีเลยนะโอเคผมลืมใช้โมเซียนว่ะแป๊บโอ้โหตัวตีกระเด็นไปล็อกโลกโอ้เยอะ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 โหเพนมาเป็น6วิถี6วิถีนะครับสู้กับเพน6วิถีกันเยอะเยอะบอกเลยครับเฮ้ยมันมีโอ้โห โอเคครับรู้สึกจะเยอะมากครับแต่มันตีเราไม่เข้าเลยครับ มันตีเราไม่เข้าเลยครับของเราโกงมากๆครับเรามีแบบคาถาสี่คาถาครับบอกเลยครับเพนก็เพนเนี่ยครับถ้าเจอคาถาเยอะขนาดนี้ครับก็ไม่รอดเหมือนกันหรอกครับดูดิครับแล้วผมไม่ลดเลยครับโอ้โห นายโอ้โห buff โคตรเยอะ โดน buff อย่างเยอะครับเพนหกวิถีเอาดิวะโอ้เพนบอกเลยว่านายนี่กระจอกนะครับที่แบบมันตีผมไม่เข้าครับน่าจะเป็นเพราะว่าผมมี instant heal ของคาถาไม้นะครับมันเลยแบบตีผมไม่เข้าแม้แต่ น้อยนิดเลยนะครับแล้วเมื่อไหร่มันจะตาย เมื่อไหร่จะตายโอ้โหปลาแซลมอนบ้าเลยนะโอ้ตัวใจแอนไลโนชื่ออย่างเท่นะครับผมมองทันได้ไงวะผมโอ้โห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 ชุดนี้บอกเลยว่าจบนี่ชุดนี้ไม่เหลือแน่นอนชุดเอ้ยเอาสักตัวกันเถอะผมว่าเอาสักตัวกันเถอะเออจ้ะสักตัวหนึ่งนะครับผมโอเคปึ๊บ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 เยอะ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 เอ๊ะทำไมมันไม่มีเสียงเกมวะ อ๋อปิดเสียงเกมไว้โทษทีครับ <laughs> โทษทีครับหลอนโอเคต่อ โอ้โหมันเยอะมันเยอะมากมันเยอะมากนะครับมันเยอะสุดๆเยอะสุดๆจุดไม่อยู่นะครับโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้มันไปไหนมันไปไหนแป๊บแป๊บโอ้โหเยอะ slow กี่วิโอ้เดินไม่ได้เดินไม่ได้เลย ต้องกระโดดเอาอย่างเดียว กระโดดตีเอาสักตัวเหอะวะนี่มันล่างไหนเนี่ยวิธีพระเจ้าปะนี่เฮ้ยอันนี้มันวิธีที่มันอัญเชิญได้เอาไอ้ตัวอัญเชิญก่อนครับโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้ยผมขยับไม่ได้เลยว่ะต้องโดดไปอย่างเดียวว่ะโอเคโอเคจะตายครับตัวแรกเอาตัวแรกก่อนเอาตัวแรกก่อนไอ้บราโอเคจะตายแล้วจะรอเข้ามาดิเข้ามาสิพิธีมนุษย์เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งพิธีต่อมาเอาดิวะเอ้ยไม่เด้อเรียบร้อยสองพิธีโอเคโอเคโอ้โหอีกเยอะอีกเยอะอีกเอ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้วไปฆ่าเจแอนน้องโอ้เจแอน นัดเดียวจอดบอกเลยของที่โกงโอเคเฮ้ยเดี๋ยว drop ของว่ะเดี๋ยวค่อยลอง drop ของ drop ของเฮ้ยมัน drop ของมาครับผมเพิ่งรู้ค่าเพน drop ของโอเคต่อไอ้น้องเพน กระจอก ไอเลยกระจอกนะครับโอเค อีกกี่วิธีพะอ้าวเดี๋ยวนะ ไอ้ โหครั้งนี้ผมตายแล้วเหรอวะโอ้เพิ่งมาเมื่อกี้แม่ กระจอกบอกเลยนะครับโอ้โหมันแหม เรียบร้อยครับหมดยังน้อง โอ้โหเรียบร้อยเลยครับบอสใหญ่ <laughs> บอสที่เก่งอยู่ในเกมนะครับใน mod นี้เรียบร้อยครับเสร็จเราครับ เสร็จผมนะครับเย้ผมสามารถเคลียร์ บอสทุกตัวได้แล้วครับก็ไม่เชิงทุกตัวหรอกนะครับ ก็ถือว่าทุกตัวนั่นแหละครับเพราะว่า บอสนะครับจะมี3มันจะแบ่งเป็น3พวกนะครับก็คือเจ็ดดาบนินจานะครับหรือก็คือซาบุสะผมก็ฆ่าไปแล้วนะครับแล้วก็ สถางนะครับผมก็เคลียร์ไปแล้วนะครับแล้วก็แสงอุสานะครับผมก็จัดการไปแล้วนะครับถือว่าผมเคลียร์ครบทุกตัวแล้วนะครับไม่เชิง ก็เชิง ก็น่าจะครบทุกตัวแล้วนะครับโอเคครับผมถือว่าผมสามารถเคลียร์ Minecraft Naruto ได้อย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็คือไปตีมังกรแล้วก็จบคลิปเอ้ยจบ minecraft Naruto เลยนะครับเหลือแค่ไปตีมังกรเนาะโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ก็ ก็อัดมาประมาณ10นาทีเองนะครับมันจบเร็วเกินเอาเป็นว่าเรากลับบ้านไปรีวิวไอ้นี่ดีกว่าครับไอ้ giant rhino อะไรบ้าๆบอๆคอตรงคอแตกเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนแล้วกันครับแม่เพิ่งรู้ว่าเพนมัน drop ด้วยนะครับ โอเคจะขอกลับไปกลับบ้านนะครับกลับบ้านโอเค คาถาเรายังอยู่ครบครับแม่รู้สึกภูมิใจครับที่แบบเคลียร์ Minecraft Naruto ได้แล้วนะครับก็นั่นแหละ <laughs> นะผมจะกลายเพนได้นะครับอีกอย่างก็คือถือว่าผมโชคดีด้วยครับคือแบบ โชคดีที่ได้คาถาไอ้นี่มาครับคาถาไม้มานะครับไม่งั้นผมคงแบบโดนเพนยำเละอ่ะ นะครับเพราะว่าแบบคาถาไม้มัน regen เลือดให้ทุกการโจมตีนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีสุดๆฝึดไม่อยู่นะครับตอนนี้แย่แล้วครับเราติดบั๊กนะครับโอเคครับผมขอแชร์ trick นิดหนึ่งแล้วกันครับเพราะว่ามีท่านผู้ชมบอกมานะครับว่าถ้าเราคลิกที่จุดมันจะ warp ได้ตรงไหนวะ Name edit ไม่ใช่ warp นะครับตรงไหนวะ option ปะวะไม่ใช่ครับ นี่ไงครับ teleport to โอ้โหมัน warp ได้โอเคครับมัน warp ได้ขอบคุณด้วยครับ ท่านผู้ชมนะผมที่บอกมาครับแล้วถึง warp มาผมก็ยัง bug อยู่นะครับออกเข้าใหม่น่าจะดูดีสุดครับโอเคเดี๋ยวมาแล้วกันครับขอไปออกเข้าใหม่สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมออกเข้าใหม่มาแล้วครับมาเรามารีวิวของกันบ้างดีกว่าครับของเดี๋ยวนะต้องโชว์เก่งกว่าดิ buff ก่อน buff ก่อนแน่โชว์เทพโชว์เทพนะครับ buff ทั้งหมดที่เราได้มานะครับผมโอเคครับเรามา รีวิวของกันหน่อยแล้วกันครับโอเคปึ๊บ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  โอ้โหรู้สึกตอนนี้ผมรวยมากเลยว่ะเมื่อเทียบกับแบบ part แรกๆครับผมที่ผมไม่มีอะไรเลยเนาะโอเคปึ๊บ สามารถใช้ได้เรื่อยๆเหมือนกันครับคาถาเชิญนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บอันนี้เป็น Giant Rhino นะครับมันอ่านว่า Rhino หรืออ่านว่าชิโนะนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนจะเป็นแรดนะครับผมตามการ์ตูนมันก็เป็นแรดเหมือนกันนะครับไอ้คาถาเชิญนะครับของเพนนะครับโอเค โอ้ยรู้สึกสบายใจโอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้เรา ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ไม่ค่อยยาวเดี๋ยวนะ มันก็ถือว่า ก็ยังไงดีอ่ะมันอาจจะจบเร็วไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไป ฆ่า Enderman ด้วยแล้วกันครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องฆ่าอยู่แล้วครับโอเคแล้วผมจะกลับมาบ้านทำไมวะ นั่นสิจะกลับมาบ้านทำไมครับถ้าฆ่า Enderman ก็ต้องไปฆ่า แถวโล่งๆอยู่แล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งกลับไปที่เดิมอีกก็เจริญพรนะครับเอ้ยไม่เป็นไรดีกว่าเรา warp ได้แล้วนี่ <laughs> เรา warp ได้แล้วนี่warp ดีกว่าครับโอเคปั๊บไปประมาณ NPC แล้วกันเนาะชิบหายแล้วผม warp ไปทำไมวะเนี่ยอ๋อ Giant ตามเรามาได้เว้ยโอเคเอานี่มาด้วยนะครับทำไมโคไคลูกที่2มันเลือดไวกว่าไอ้ Giant วะเนี่ย แต่รู้สึกว่า Giant มันจะไม่ regen เลือดครับแต่ว่าไอ้โทบิละมามันจะ regen เลือดนะครับผมโอ้โหเนี่ยตีไปทีนึงแม่ regen หลังรวดเร็วครับแล้วมันตาย <laughs> ได้ไงวะเมื่อกี้โอเคครับผมว่าเราจะรอ Enderman เกิดตรงนี้นะครับมันก็มืดแล้วนะครับน่าจะมืดแล้วมั้งนะครับมืดแล้วมั้งด้วยนะครับ มืดแล้วมั้งนะครับโอเคปึ๊บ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 เรามาเกิดไหมครับ โอเคผมว่าเวลาประมาณนี้มันน่าจะเกิดแล้วครับเราไปตะเวนเล่นๆทั่ว map ดีกว่านะครับผมรู้สึกสบายใจนะครับโอเคไปเพื่อน นั่นแหละ รู้สึกแบบมีคาถาเชิญแล้วแบบสบายสบายใจอาจจะตีมันไม่ตีเว้ยผมปล่อยไปครับโอเคปึ๊บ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 นะครับเราจะไปหา Ender มวยนะครับ Ender มวยหัวแคนนะครับผมอยู่ไหน Enderman ปรับโหมดหน่อยแล้วกันปรับเป็น hard เลยนะครับเพราะว่า มันอาจจะเกิดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆก็ไม่ค่อยเกี่ยวหรอกนะครับปรับไปงั้นแหละโอเคปึ๊บโอ้กระตุกค้างแหลกชุดวิ่งเร็วสุดๆนะครับEnderman จ๋าไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ Enderman นะครับโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาเอ้ยเดี๋ยวนี่มันแบนดริสแบนดริสตีเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ Giant Rhino Giant Rhino อย่าผมหิวมาได้ปะวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิงโอ้ยมันโทเรโกะโทเรโกะวัตีชแคนเฮ้ยมันใครอ่ะ อ๋อคิสเมะครับอ๋อแต่ว่าเป็นคิสเมะร่างเลือดน้อยนะครับ100เดียวโอเค แต่ว่าอยากเจอ Enderman Enderman จ๋าอยู่ไหนไอ้ที่บ้านผมมีมั้งเพราะว่าไอ Ender Pearl อะเคยมีนะตอน map เก่าครับแต่ว่าอันนี้ map ใหม่ครับ <laughs> เคยมีตอน map เก่าครับอันนี้ map ใหม่โอเคผมจะวิ่งผ่านม็อบไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับเราจะหา Enderman อย่างเดียวครับเพราะว่าต้องจัดการเคลียร์นะครับรีบเคลียร์ <laughs> รีบเคลียร์ครับเพราะว่ายังเหลือซีรีส์ค้างๆไว้นะครับพวกอะไร spawn อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคครับรีบเคลียร์ให้จบครับน้ำมันวัวโอ้โหโคตรเยอะนะครับแต่เราไม่ต้องการเราต้องการ Enderman นะครับ โอเคตรงนู้นมีปะวะโอ้โหจะข้ามไปไงวะเนี่ย ช่อ <laughs> โอเคง่ายดีนะครับอ๋อเร็วเกินน้ำมันเอ้ยแป๊บนึงนะรู้สึกเน็ตหมดบับบับบับอ๋อกระตุกบับจนแหลกอ๋อบับจนค้างเลยครับโอเคมันโทริโก้โทริโกนะครับ หวัดดีนายเพื่อนไม่เจอกันนานขอค่าหน่อย shake hand โอเคเอ้ยโอเคโอ้โหเซิร์ฟเริ่ม lag อ๋อกระตุกมากๆนะครับสุดๆโอเคสงสัยมันอาจจะโหลด map อยู่นะครับทำไมผมไม่เจอ Enderman สักตัวเลยวะ <laughs> ผมไม่เจอ Enderman สักตัวเลยครับโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา speed คลิปไหมเออง่ายดีครับ speed คลิปแล้วกันครับโอเคขอ speed คลิปไปแล้วจะได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน speed คลิปผมเจอเห็นอะไรแวบๆเชดล็อกลีโอเคฮะขอค่าไป โอเคผมจะขอ speed คลิปเวลาที่ผมหาพวก Enderman แล้วกันครับโอเคเริ่มได้ โอเคครับผมตอนนี้มันจะเช้าแล้วฮะผมเพิ่งโอ้กระตุกครั้งแรกโอเคผมเพิ่งฆ่า Enderman ไปแค่2ตัวเองครับนี่ได้มาแค่2อันเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยไปเล่นนอกรอบเอาละกันครับมันน่าจะ ดูดีกว่านะครับขอไปเล่นนอกรอบเอาน่าจะ ดีกว่านะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวขอนอน save แล้วเรามาจบคลิปกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะนอนที่นี่นะครับที่หมู่บ้านนะครับผมแล้วค่อยไปเล่นนอกรอบไปหา Ender Pearl มานะครับโอเค มันเข้ายังไงวะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะโอเคตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคตรงนี้โอ้ยเอปราตกนะครับตก ตรงนี้บ้านปิดประตูไว้ชิบหายแล้วนะนอนบ้านไหนดีเว้ยโอเคบ้านนี้นะครับบ้านนี้แหละบ้านที่เราเคยมาเมื่อประมาณ2-3 part ที่แล้วนะครับที่คุณฟอร์จูนโอเคปึ๊บนะครับแล้วก็เลือกคาถาอัญเชิญครับพวกสัตว์อัญเชิญนะผมมันจะหายไปเองนะครับเมื่อแบบถึงเวลานะครับประมาณ สักกี่นาทีวะประมาณ3นาทีมันก็น่าจะหายไปนะครับพวกสัตว์อัญเชิญประมาณนั้นครับ โอเคเดี๋ยวขอนอนนี่แหละอ่ะปึ๊บเอานอนไม่ได้แล้วเช้าแล้วนะครับผมโอเคครับผมเอาไปว่าเดี๋ยวเราก็ขอลาจากกันในคลิปนี้แล้วกันครับเดี๋ยวจบนี้ผมก็จะไปเล่นนอกรอบต่อครับไปหา Enderman นะครับไปล่านะครับผมโอเคครับแล้วก็ part นี้ครับเราก็ได้เคลียร์เพนไปแล้วครับฆ่าเพนเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ part หน้าครับผมจะไปหา stronghold กันแล้วนะครับใน part หน้านะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ